อ่ะโอ โอเคนะครับผมนะก็อยู่กับผมคนเดิม วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่า Overwrite น่าจะใช่นะ Overwrite เดี๋ยวนะคะหยุดเวลาเนี่ย
そして時は動き出す。
แต่แต่ตัวนี้มันก็หยุดเวลาได้นะ แต่ก็อ่ะถ้างั้นแล้วมันรีวิว skill กันเลยดีกว่าอ่ะเรามาดูคลิปปกติกัน ปิด ping กัน นะ มาดูคลิปปกติกันคลิปปกติก็แบบจะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ย โอ้ยแหลก ขึ้นช้านิดนึง อ่ะเรามาดู skill E กัน แหลก เออแหลกโคตรๆนะโคตรแหลก แล้ว แอบ ping โอเคเรามาดูท่า R กัน อ่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเนาะท่า อ่ะเรามาดูท่าทีกันเอ้ยกดผิด เอ้ย เดี๋ยวนะอ้าวเดี๋ยวทำไมเราหยุดเวลาแล้วทำไมเราเดินในเวลาไม่ได้เราหยุดโอเคเรามาดูท่าทีกัน วงใหญ่นี่เห็นไหมวงโคตรใหญ่เลย เหมือนที่คลิปที่เราไม่ได้ให้ดูอ่ะอันนี้คือวงโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย อ่ะเรามาดูอีกรอบก็แล้วกันเดี๋ยว แต่ อ่ะเรามาดู อ่ะตัดไปตอน cooldown เสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะโอเคผมคิดว่าท่าทีน่าจะ cooldown เสร็จแล้วมั้งแต่ก็ไม่น่าจะแบบก็น่าจะแบบใหญ่อะให้ดูอีกรอบหนึ่ง เออเสร็จแล้วปิ๊บ รี อ่าตาย เออทำไมเป็นเงี้ยทำไมมันนอนตรง อ๋อ
時は動き出す。
ช่วยด้วยตีใครอ่ะ มันจะมีเสียงตึง อ่ะโอเคนะเรามาดูท่าทีกันอีกรอบหนึ่ง ว่วงใหญ่ มากแล้ว skill F ยังยัง skill F ก็ cooldown ยังไม่เสร็จมาดู skill Y กันก่อน แหลกจัง ping โอ้ ping สองพันแล้วอะ cooldown แป๊บ ปล่อยมา cooldown ไปก่อน อยู่ดิ อ่านอ่านถ้างั้นเรามาดู skill Y ไม่ เอออ่ะอ่านี่ง่ายคือมันเป็นการฮิวก็แล้วกันเนาะ โอเคมาดู skill F กัน โอ้ยังไม่ cooldown เลย เดี๋ยวยังไม่เสร็จอะ cooldown ยังไม่เสร็จ ไอเออ Y กับ B ก็ heal Y B heal Y B heal โอเค Y B heal นะก็แล้ว เออเดี๋ยวทำไมมีความรู้สึกว่าทำไมเซิร์ฟนี้เงียบแปลกๆนะไม่เหมือนเมื่อก่อน อ่ะถ้า Y ก็ แหลกก็ช่างมันก็ก็ดูสีก็ฮิวก็แล้วกันนะอ่ะถ้าทีก็ the wo the wo เปลี่ยน อ้าว
真実に到達することは決してない。
เอ้ยเราหยุดเวลาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเราขยับไม่ได้ เออ อ่ะ ถ้าวีก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าไป เนี่ย ตรงวงเนี้ยอ้าวโหหายแล้ว เออลืมไปเลยมันมี
そして時は動き出す。
เออ อ่ะ
決してない。
เดี๋ยวเราให้ดูท่า H กันแล้วกันเนาะ H เปี่ยง โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวดูท่า V ก่อนเมื่อกี้เห็นยังไม่ชัดนะเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเจอเหรอ โยโย่เจอเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเจอ ฮะ แล้วก็ออฟดิวิตี้อ่ะเจอเหรอ เอาก็ดีออฟพิมพ์ในแชทอยู่อะ ว่ามี อะไรเล่า โอเค ถ้างั้นเราจะมาดูกันในท่าวี วงใหญ่เนาะ อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งท่าเฮด ห้าเมตรหกสิบ ฮะ โอเคเรามาดูท่าโพสกัน
そして時は動き出す。決してない。
อยู่ดิ จะวางสายเลยเลยอ่ะ อ่ะโอเค ก็ถ้าโพสจีก็เป็นประมาณนั้นเลยเนาะโอ้จี ฮิวให้ เอาฮิวเนี่ย เอา เอาฮิวให้ เอาแล้วมาทำอย่างนี้อีกโอ้
กระโดดข้ามแม่งกระโดดไปหาพี่
โอเค โอเคอ่าเงิน โอ้หยิบ
เงินผมต้องการ
หยิบไม่ได้
ไม่มี
หยิบไม่ได้พี่ไม่ได้หยิบมันหยิบไม่ได้ อ่ะ อ่ะก็ ประมีประมาณนี้มั้งสำหรับไอ้ตัวนี้นะ
ใจไหม
อ่าโอเคนะเดี๋ยวเรา แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะดูก่อนไอ้ตัวไหนเอาตัวไหนที่รีวิวยังไม่ละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนถ้าละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวก็ปิดคลิปเลยก็ได้ อืมผมว่าน่าจะละเอียดหมดแล้วนะ อ่ะถ้างั้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แป๊บนะ ไม่เหมาะตรงนี้ไม่เหมาะ อ่ะเอางี้ดีกว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ก็สำหรับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็อะไรนะ อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนะเกือบลืมเลยนี่ เกือบลืมนี่ โอเค โอเคนะใครชอบนี้คลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยแหละว่าชอบอะไรบ้างอ่ะไม่ไม่ใช่หรอกเราเล่น อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยววันนี้ก็ไปแล้ว